เดินผ่านโซน community mall นะครับ จะเป็นแบบร้านอาหารต่างๆ เดินเข้ามาจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนของปราสาทหินพนมรุ้งจำลองนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ปราสาทหินพนมรุ้งจำลองตรงนี้นะครับ จะตั้งอยู่ข้างๆสนามช้างนะครับ เป็นสนามกีฬาสนามฟุตบอลนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แบบที่เห็น ถ้าจะมาก็อยากแนะนำให้มาหลัง 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีความเย็นๆสบายๆ แดดไม่ร้อนเหมือนตอนกลางวันนะครับ บรรยากาศภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือพาทุกท่านมาชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้นะครับ หรือเดินทางมาใกล้ๆแถวนี้ก็สามารถแวะมาชมได้นะครับ จะตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ จะตั้งอยู่ข้างๆสนามช้างนะครับ เป็นโซนท่องเที่ยวนะครับ มีสนามกีฬานะครับ มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลย สามารถพาครอบครัวพาเด็กๆมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะครับ แอดมินเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ มาแล้วรู้สึกประทับใจมาก บรรยากาศเหมือนต่างประเทศเลยนะครับ อยากให้ทุกๆท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ลองเดินทางมาเที่ยวที่นี่ดูนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับ สวยงามมาก เดินทางมาเที่ยวเยอะๆเลยนะครับ